สมาตอนนี้ก็บอกเดี๋ยวเนี่ยรวมไทยสร้างชาติจะออกไปอยู่สองพรรคนี้แหละ
คือพูดอะไรก็พูดได้แต่มันจะเกิดขึ้นแบบนั้นหรือเปล่าล่ะครับ
ก็เพราะว่ามันต่อเนื่องมาจากคำว่าเลือดสุพรรณไงเขาแทงไปว่าพรรคคุณ
มัน ผมไม่ พูดตรงๆนะฮะ เราอาสามาทำงานตรงนี้ไปบริหารตามข่าวลือเนี่ยเจ๊งกันพอดีครับ3วันดี4วันไข้เปลี่ยนกันทุกวัน
ฮะ
เดี๋ยววันหนึ่งก็เอาแบบนั้นวันหนึ่งเอาแบบนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยข้อเท็จจริงคือตลอด1ปีที่ผ่านมาทั้งท่านหัวหน้าผมเองเนี่ยเราทำงานตามจุดยืนที่ได้ประกาศเอาไว้ร่วมรัฐบาลไงสัญญาไว้เป็นยังไงก็ทำตามสัญญาเขาทำตามสัญญาเราทำตามสัญญาและเห็นไหมครับว่าทำไมทำมาเนี่ย
ฮะ ครับ
ล่าสุดนิด้าโพลออกมาก็จะเห็นว่าคะแนนนิยม กับพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็ท่านหัวหน้าพรรคท่านพีรพันธ์เนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพิ่มขึ้นแบบมีนัยสำคัญเพิ่มขึ้นทุกไตรมาส
อ่า ฮะ อ่า
เป็นเพราะว่าผมคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยประชาชนเห็นนะครับและผมบอก
ครับ